สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ บ่อปลาหรือว่าบ่อขุดไม้นะครับ ของ เสี่ยวจารย์หลอยนะครับ ของจารย์เอ๋นะครับ ของจารย์เอ๋นะครับ อยู่บ้านต้นเพิ่นกำลังขุดหนองปลานี่พี่น้องครับเนี่ย เพิ่นสิเลี้ยงปลาคือจังจารย์หลอยเห็นจารย์หลอยเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดนำ นะครับ โครงการเพิ่นก็เลยมาว่าสิเลี้ยงปลาจักปลาหยัง นะครับ แต่ว่าเพิ่นขุดหลายมื้อแล้วพี่น้องนะครับเนี่ย แล้วจารย์หลอยสิพามาเบิ่งบ่อปลาเพิ่นเฮ็ดใหม่ นะครับ อยู่บ้านต้นพี่น้องนะ นี่นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบว่าเอาแมคโครมาจกเองเลยนะครับ จ้างแมคโครมาขุดเองเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่อไม้ครับความลึกนี่ประมาณ สามเมตร นะครับ เท่าที่เบิ่งโดยสายตานะครับ ประมาณสามเมตร นะครับรถแมคโคร เอามาจกเองเลยนะครับพี่น้องเพิ่นจกอยู่หน้าเพิ่นพี่น้องครับ นะครับ อยู่หน้าอยู่ อยู่ตรงข้ามกับเตียนนี่แหละครับมอง ที่พากันมา พำนักพักพิงนะครับพี่น้อง เพิ่นสิจกหน้าให้หนึ่งหมดละครับพี่น้องนี่ นะครับรถแมคโครกำลังลงลุยอยู่เนี่ย นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องหน้าพี่น้องจะเห็นชัดเจนเนาะ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ ฝนก็เป็นลิ่นๆจังหน่อยอยู่พี่น้องครับ ฝนเป็นลิ่นๆมาพี่น้องเอ้ยนะครับนี่ครับ ความกว้างของเพิ่นก็สิประมาณ เจ็ดแปดเมตร เก้าเมตรหรือสิบเมตรนี่ล่ะจานร้อยกับอันกะบ่ถือคือกันนะครับความกว้างของเพิ่นแต่ว่าความยาวเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคลองไปจังซี่นะครับพี่น้อง นะครับ เป็นคลองไป นะครับเอาเดี๋ยวพามาเบิ่งรถแมคโครจกดินนำกันมื้อนี้ นะครับ ท่านเอเพิ่น สิเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลานะครับเห็นจานร้อยเฮ็ดอยู่บ้านอยู่บนเพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดคือกันนะครับพี่น้องนะครับ พุ่น ยืนคุมงานอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยวเอามีดผ่ามาให้เพิ่นเพิ่นสิไปถางต้นไม้ <coughs> โอ้ยบรรยากาศ ยามมื้อแลงพี่น้องครับฝนกำลังสิมานะครับเมฆครึ้มเมฆครึ้มมื้อนี้ อันนี้สิเป็นร่องน้ำนะครับตัวนี้ แต่นั้นสิเป็นบ่อครับ จักเพิ่นสิเลี้ยงปลาหยังเพิ่นเอาสิเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลานะครับ พูนครับเต็นท์รถอยู่พุ่นครับจ่าลอยนอนอยู่พุ่นละนะครับ ยามกลางคืนก็ร่วมตัวกันอยู่พุ่นม่วนกุ๊บทีบ <laughs> นะครับยามกลางเว้นก็เพิ่นก็ ขายรถเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเปิดเต็นท์รถมือสองนะครับ เพิ่นขายรถแล้วเพิ่นกลับมาเบิ่ง แมคโครจกดินนะครับพี่น้องครับนี่ แมคโครน้อยครับบ่ถึงกับใหญ่นะครับแต่ว่าก็ทำงานสะดวกคล่องตัว นะครับ อันนี้น่าจะเป็นร่องนะครับร่องต่อจาก ร่องต่อจากหนองนะครับเวลา อ่าเวลาน้ำ น้ำมากก็สิไหลค่อนกันขึ้นมานะครับ ลงทุนจกให้หน้าให้หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้บรรจงงามงามพี่น้องครับนะเบื้องหนองนะครับ มาตรฐานเฮ็ดดีดีครับพี่น้องครับงามดีนะครับ แต่ก็เอาหัวสิงไข่มาปลูก ให้มันบ่ให้ตะลิง น้ำเสาะน้ำกัดนะครับจังหน่อยฝนมานะครับจกงามนี่ถูกต้องแล้วพี่น้องครับกำลังเข้าหน้าฝนนะครับอีกจังหน่อยฝนเล็งกะ แก้วเลย โอ้แม่โคหน่อยคือดีแต่เนาะ จกดีพี่น้องครับเนี่ย เฮ็ดงานคล่องโตดีครับ สำหรับงาน มาตรฐานซ้ำนี่นะครับพอดีเลยครับแม่โคน้อยรุ่นนี้นะครับ เฮ็ดดีเฮ็ดดี จกก็งามพร้อมพี่น้องเอ้ยนะครับ กำลังแต่งขอบครับพี่น้องเบิ่งสังเกตเพิ่นกำลังสิแต่งขอบให้นะครับ โอ้สุดนี่ สุดซ้ำนี่เนาะ โอ้คัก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 อ้าว มาเบิง มาเบิงหนองปลาใหม่ของ จารย์เอ๋เล่านะครับพี่น้องครับ โอ้ยขึ้นมาตั้งเทิงไปบ้านจังเห็นหัวสิงไข่บนสวนนั่น เอามาปลูกริมฝั่งเด้อท่าน เอามาปลูกริมฝั่งไว้ฝั่งสุด อ่าอ่าอ่าเอาออกมาคือจังอยู่หน้าข่อยนั่น คือจังน้องข่อยอยู่บนน่ะ นะครับพอดีเพิ่นอยากเลี้ยงปลาแต่ว่าเลี้ยงปลาหยังเลี้ยงปลาหยังแน่นี่สิลงปลาหยังแน่
ปลานิ่มมันก็ไป
ปลานิล
เอาสู้วงสู้
ข่อยข่อยลงเลยเด้พี่กายปีก้อนนี่ปลานิลไหม บ่เป็นผล สองพันตัวบ่เป็นผลเลย ซ้ำฝ่ามือนี่เนาะ ปีนี้สิลงปลาตะเพียน ขอลงปลาตะเพียนอย่างเดียวปีนี้ ปลาตะเพียนมันยังไงไว้ ขอได้อันขอได้ประสบการณ์แล้วปีกายนี่ แต่ว่าปีกายนี่ลองลองเบิ่งก่อนว่า ปีแรกสิเป็นจังไดเอามีดเอามาฟันอันไหน โอ้
เสียดายมัน
เจ้าตัดใบมันออกแล้วกัน เอาหากมันหนีบเลยข้างนี่
ว่าบ่ได้ว่าเดี๋ยวปลูก
เสียไปยายไปกินโอ้ สวนตะไคร้เพิ่นพี่น้องหมดนะครับผมบ่แม่นหญ้าเด้พี่น้องน่ะสวนตะไคร้เด้นั่น ตะไคร้เต็มๆเลยเข้ามาทางไหนก่อนเนี่ย ขอย่างลัดธงมาเลยเด้นี่ พี่บ่ โอ้สปอบรถมาจอดพี่ละแม่มาได้อะ ย่างลัดธงมาที่ เพิ่นสิเลี้ยงปลานิลว่าซั่นพี่น้องนะครับ จารย์เอ๋เราว่าเราสิเลี้ยงปลานิลนะครับ เพราะว่าจารย์ร้อยเลี้ยงแล้วปีกายนี่ปลานิลบ่ บ่เข้าท่าปานใดนะครับเพิ่นว่า จารย์ร้อยลงหลายว่ากันแต่แบบเพิ่นสิบ่ลงหลายซ้ำจารย์ร้อยเพิ่นว่านะครับ แต่ปีนี้สิสิลงปลาตะเพียนดอกพี่น้องนะครับอยู่อยู่สระอยู่อุบลนะครับ แต่ทางนี้เพิ่นว่าสิลงปลานิลนะครับเอาลองเบิ่งนะครับ ความคิดคนเฮาบ่คือกันก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ คิดเฮ็ดหนองนี่ก็คิดคือกันอยู่ดอกตอนเฮ็ดหนอง <laughs> แต่ว่าตอนลงปลาก็สิ ต่างกันนะครับเพราะว่า แต่ละพื้นที่อาจจะบ่คือกันพี่น้องครับอุบลกับขอนแก่นเนาะ ทางนี้น้ำท่าเพิ่นอาจสิอุดมสมบูรณ์กว่า นะครับ ดินดอนเพิ่นอาจสิโอเคกว่านะครับการลงปลานิลอาจสิใหญ่กว่าคือคือจานลอยลงนั่น มันเป็นปลานิล เป็นบ่ใหญ่เลยนะครับหรือผิดที่ว่าลงหลายบ่หรือว่า น้ำท่ามันบ่อันนี้บ่จังไดนี่ล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าปลาตะเพียนนี่ถือถือกับน้องของจานลอยนะครับพี่น้องเพราะว่าลงน้ำก้น ปลาตะเพียนโตใหญ่กว่าพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าปีนี้สิลงปลาตะเพียนอย่างเดียวนะครับอยู่หน้าจานลอยอยู่อุบลนะครับ แต่ว่าตัวนี้ จานเอเราสิลง ปลานิลนะครับเอาลองเบิ่งนะครับ ลองกันไปลองกันไปนะครับ มันต้องทดลอง ของมันต้องมีมันต้องทดลองนะครับ ลองผิดลองถือกันไปพี่น้องนะครับ แต่ว่าขุดสาไว้ก็ดีครับเพราะได้ มาเกลือปลาเพราะได้เบิ่งในแย่งมันก็มีความสุข นะครับคือจังหนองอยู่กลางบ้านจานร้อยเฮ็ดบ่อปูนไว้ก็เลี้ยงปลาดุกก็โอ้เขาท่า นะครับ เพิ่นกำลังแต่งขอบอยู่ครับตอนนี้ ความลึกประมาณสองเมตรกว่าสามเมตรนะครับพี่น้องอาจจะประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะครับ ความกว้างก็ ประมาณเจ็ดแปดเมตรถึงสิบเมตรนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็มีซอกหลืบเข้ามาจังสี่นะครับเอาไว้ให้ปลาเล่นเพิ่นว่าจังสี่ก็ดีพี่น้องครับแต่ว่าของจานร้อย ที่บ่กว้างคือเพิ่นนะครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่น นะครับ อันนี้เพิ่นก็เอาดินมาถมไว้เดี๋ยวเพิ่นสิอาจสิมีโครงการ ก่อสร้างหยังของเพิ่นนะครับเพราะเพิ่นเอาดินขึ้นมาถมไว้เลยนะครับ อ่ะโอเคงามงามมักน้ำอยู่ค่ะน้องปลาเนี่ยมักน้ำอยู่พี่น้อง นะครับ ผู้ใดมีทีมีหน้า กับพ่อพ่อเฮ็ดไว้อยู่นะครับน้องปลา อย่างกีฬาเฮากับมีน้ำ กักตุนไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ พอได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับ โอ้ท่านน่ะกำลังสับหัวสิงไข่อยู่ สวนสวนหัวสิงไข่ใหญ่เพิ่น นะครับแต่โดนละละ จนแตกกอออกเพิ่นแล้วพี่น้อง อ้าวโอเคคลิปนี้เอาซับนี้ก็แล้วกันพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งยามมาแรงคือเก่าคือเดิมนะครับ หักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องครับ